ความเมตตา ความใจดีมีเมตตาของเรา เราพึงมีได้ แต่ว่าเราจะต้องรู้จักว่าเราเมตตาถูกคนหรือไม่ เรามิใช่สักแต่ว่าเมตตาแบบงมงาย เมื่อใดที่เราไม่ใช้สติปัญญาพิจารณาคน ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิด เป็นเพื่อน หรือเป็นคนในครอบครัวของเราก็ตาม ถ้าเราคิดว่าเราทำเพราะเราเมตตาเขา แต่เขาคนเหล่านั้นไม่ได้จริงใจกับเรา หรือไม่ได้เห็นความเมตตาของเรา เพียงแค่ใช้เราเป็นผลประโยชน์ของเขาเท่านั้น เมื่อเราไม่มีผลประโยชน์กับเขาแล้ว เขาเหล่านั้นก็จะแสดงธาตุแท้ของเขาออกมา ที่จะหาผลประโยชน์ให้กับตัวเขาเท่านั้น เขาเหล่านั้นจะไม่พึงคิดว่าเราคือเพื่อนของเขามาก่อน คือพี่น้องของเขา แต่เขาคิดเพียงแค่ว่า วันนี้เราไม่ได้มีประโยชน์กับเขาอีกต่อไปแล้ว และนั่นมันจะนำมาซึ่งทำให้เราเจ็บปวดในใจ ว่าเรามีความบริสุทธิ์ใจ มีความเมตตากับเขา แต่เขานั้นไม่ได้เห็นความดี หรือไม่ได้สนองต่อความเมตตาของเรา เราจงอย่าได้สนใจ เมื่อเรามีสติเกิดปัญญา รู้ว่าเราไม่สามารถเมตตากับคนที่เขานั้นคิดแค่ผลประโยชน์กับเรา มีความอิจฉาริษยาในเรา เมื่อเราทราบเราจงตัดกระแสทันที เพราะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ที่เราจะเมตตาบุคคลจำพวกนี้ให้เสียเวลาของเรา เราจงมีสติตื่นรู้ และเราจงอย่างมงาย เพราะความเมตตาเราจะต้องรู้จักที่จะเมตตา สาธุ